โปรจีน แชมป์เก่าหวดวันเดียว 9 อันเดอร์ขึ้นนำเดี่ยว CME Group Tour Championship 2025 อาฒยา ฐิติกุล มือหนึ่งของโลกและแชมป์เก่าระเบิดฟอร์มหวดวันเดียว 9 อันเดอร์ขึ้นนำเดี่ยว CME Group Tour Championship 2025 ที่สหรัฐที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา วันที่ 22 พ.ย. 68 การแข่งขันกอล์ฟหญิง LPGA ทัวร์ส่งท้ายฤดูกาลศึก CME Group Tour Championship 2025 พาร์ 72 ชิงเงินรางวัลรวม 11 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 356 ล้านบาทที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน โดยมีนักกอล์ฟที่มีคะแนนสะสม Race to CME Glow 60 อันดับแรกเข้าร่วม ย้อนกลับไปวันแรก โปรจีน อาฒยา ฐิติกุลดีกรีมือหนึ่งของโลกและแชมป์เก่า รายการนี้เมื่อปีที่แล้วทำได้ 5 อันเดอร์พาร์รั้งอันดับ 3 ร่วมจากการทำ 6 เบอร์ดี้ 1 โบกี้สกอร์ 5 อันเดอร์พาร์ในอันดับ 3 ร่วมตามผู้นำลีโซมี่จากเกาหลีใต้ 3 สโตรก จากนั้นวันที่ 2 โปรจีน อาฒยา ฐิติกุลโปรสาวมือหนึ่งของโลก แชมป์เก่าทำผลงานได้อย่างร้อนแรงระเบิดฟอร์มหวดวันเดียว 9 อันเดอร์พาร์ไม่เสียโบกี้เลยทำให้ผงาดขึ้นนำเดี่ยวหลังจบรอบ 2 นำห่างอันดับ 2 คิมเซยองจากเกาหลีใต้ 3 สโตรก โดยจะเป็นการแข่งขันวันที่ 3 คืนนี้ โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ย้อนกลับไปในรายการนี้เมื่อปีที่แล้ว โปรจีน อาฒยา ฐิติกุลสามารถคว้าแชมป์ไปครองด้วยสกอร์ 22 อันเดอร์พาร์พร้อมรับเงินรางวัล 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 138 ล้านบาท ซึ่งนับเป็นแชมป์ที่ 4 ในการเล่น LPGA ทัวร์ฤดูกาลที่ 3 และเป็นนักกอล์ฟไทยคนที่ 2 ต่อจาก โปรเม เอริยาจุฑานุกาลเมื่อปี 2017 ที่คว้าแชมป์รายการนี้มาครอง นอกจากลุ้นเงินรางวัลจากการคว้าแชมป์ 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 129 ล้านบาท แล้ว โปรจีน อาฒยา ฐิติกุลยังมีลุ้นรางวัลใหญ่ของ LPGA ทัวร์ส่งท้ายฤดูกาลอย่างนักกอล์ฟยอดเยี่ยมแห่งปี Rolex Player of the Year ที่ปัจจุบัน โปรจีนนำคะแนนสะสมที่ 169 คะแนนรวมถึงรางวัลเวโทรฟีที่จะเป็นรางวัลสำหรับผู้ทำสกอร์เฉลี่ยต่ำสุดของปีซึ่งตอนนี้ โปรจีนก็นำอยู่ด้วยสกอร์เฉลี่ย 68.88 ตามด้วยเนลลี่คอด้าโปรมือ 2 ของโลกชาวอเมริกัน 69.58 ส่วนตำแหน่งนักกอล์ฟทำเงินสูงสุดของปี โปรจีนทำเงินรางวัลสะสมเป็นอันดับ 2 ของทัวร์ที่ 3,578,330 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 115 ล้านบาทตามหลังมินจีลีโปรชาวออสเตรเลียอยู่ 244,058 ดอลลาร์สหรัฐ 7.9 ล้านบาทด้วยกัน